ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผม พอจะได้ยินแล้วนะครับนะ Upload หก นะครับ เป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .หก หน้าที่ สิบเอ็ด นะครับ ผมเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับ เสียงดังฟังชัดเจนดีแล้วนะครับนะ Grammar นะครับ หลักไวยากรณ์วันนี้จะเรียนเรื่องคำกริยาที่ลงท้ายด้วย ng และคำกริยาที่ตามด้วย to หรือว่ามี to ตามหลัง หรือไม่มี to ตามหลังนะครับนะคำว่า to infinitive เนี่ย Read เดี๋ยวให้อ่าน the box นะครับ กล่องก็คืออรายการในสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เรียกว่ากล่อง and find example แล้วก็ให้หาตัวอย่างนะครับใน dialogue ในบทสนทนา ในตัวอย่างที่ สอง เอ นะครับ เขาบอกว่านะครับ love นะครับ like enjoy hate นะครับ แล้วก็ don't mind นะครับนะ แล้วก็ prefer จะตามไปด้วย verb ing นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำว่า love like enjoy hate don't mind prefer นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัวนี้นะครับ ตามด้วย verb ing เช่นตัวอย่าง I like watching นะครับ watching เป็นคำกริยาเติม ing เพราะตามหลัง like นะครับ I like watching soap opera แปลว่าฉันชอบดูละครทีวีนะครับ ส่วน love like hate prefer นะครับ ซึ่งเหมือนกันกับด้านหน้านะครับนะกับด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น would love นะครับ would like แล้วก็ would prefer เข้ามาด้วย ทั้งเจ็ดนะครับนะเจ็ดคำศัพท์นี้นะครับ ตามด้วย to นะครับ แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องหนึ่ง ตัวอย่างเช่น I like to watch นะครับ หลัง like หลังเจ็ดคำศัพท์นี้นะครับนะ ส่วนตัวสีแดงๆนะครับ ก็คือเหมือนกันทั้งฝั่งด้านซ้ายด้านด้านขวานะครับ ให้นักเรียนจำอย่างนี้นะครับ วิธีจำสี่ตัวนี้นะครับ love like hate prefer นะครับนะตามหลังมาด้วยทั้งคำนามคำกริยา ing และคำกริยาที่มี to นำหน้านะครับ จะใช้เป็น I like to watch ก็ได้ I like watching ก็ได้นะครับ แต่นะครับ enjoy don't mind นะครับนะ ตามมาด้วย ing เท่านั้นนะครับ แล้วก็ would love นะครับ would like would prefer ก็ตามมาด้วย to เท่านั้น ให้นักเรียนจำอย่างนี้นะครับ คุณครูสรุปให้อย่างนี้เลยนะครับผม จบนะครับชัดเจนนะครับ ถ้าจำทฤษฎีนี้นะครับทำได้หมดเลยนะไปข้อ B นะครับก็บอกว่า put the verb นะครับให้นำคำกริยา in bracket ในวงเล็บนะครับ into the correct form ทำให้เป็นรูปแบบที่ถูกต้องนะครับ โดยใช้สองอย่างเมื่อกี้ที่เรียนมานะครับ ก็คือ infinitive with to กับ verb ing นะครับผม ทีนี้เหมือนที่คุณครูแนะนำนะครับ เมื่อกี้ถ้าเรียนจำได้นะครับนะว่า love like want แล้วก็ hate นะครับ love like hate prefer ตัวทีครับไม่ใช่ไม่ใช่ want love like hate prefer สี่ตัวนี้นะครับ ตามมาด้วยกริยา ing ก็ได้ตามมาด้วยกริยาเติม to ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับมีคำว่า hate อยู่ ก็ตามมาได้สองอย่างเลยนะครับ นักเรียนจะจะเติมตรงนี้เป็น watching ก็ถูกต้อง to watch ก็ถูกต้องนะครับนะ โอเคเข้าใจนะครับสำหรับช่องแรก ส่วนช่องที่สองนะครับ prefer ก็เหมือนกันนะครับ นักเรียนสามารถที่จะตามมาด้วย watching ก็ได้นะครับ to watch ก็ได้นะครับมาแปลกันเลยนะครับ I James hate watching soap opera. I know he prefer to watch documentaries นะครับก็แล้วแต่จะใช้เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ ก็แปลว่าเจมส์ไม่ชอบหรือว่ารังเกียจในการดูละครทีวี B ก็เลยบอกว่า I know ฉันทราบดี I uh, he prefers เขาชอบที่จะดูสารคดีมากกว่านะครับ นี่คือคำแปลของบทสนทนาคู่แรกนะครับ ข้อแรกข้อที่หนึ่งพอข้อที่สองนะครับ ถ้านักเรียนจำได้เมื่อกี้นะครับนะ hate like love แล้วก็ prefer นะครับ ตามมาด้วยสองอย่างเลยนะครับ จะเป็น relaxing ก็ได้ to relax ก็ได้นะครับ prefer ก็เหมือนกันนะครับนะ ก็ตามมาด้วยทั้งสองอย่าง เพราะงั้นเราแต่งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ing ก็ได้ to ก็ได้ I would like นะครับอ่าตรงนี้ would like นะครับนะไม่ใช่ like เฉยๆนะครับ I would like would like would love would prefer นะครับ ก็ตามไปด้วยอ่าขอโทษทีนะครับนะ would like would love would prefer นี่ตามด้วย ing อย่างเดียวนะครับนะนะครับ ตรงนี้นะครับนะ would like would love นะครับ would like would love นะครับ would prefer ตามมาด้วย to อย่างเดียวโทษทีครับแหมคุณครูก็พูดผิดนะครับนะ Would love would like would prefer ตามมาด้วย to อย่างเดียว เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับข้อ สอง A นะครับ ตรงนี้ตอบ to อย่างเดียวนะครับนะ I would like to นะครับ to relax in front of the T V tonight. Oh no, it's Saturday. I would prefer ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ prefer อย่างเดียวนะครับ คุณครูลืมดูว่ามี would อยู่ด้วย ก็ตามด้วย to อย่างเดียวนะครับนะ ขอแก้ไขใหม่นะครับ ข้อ สอง ก็แปลว่าฉันอยากจะพักผ่อนนะครับ นอนอยู่หน้าทีวีเลยคืนนี้ B ก็บอกว่า oh no โอ้ไม่ละ it's Saturday วันนี้มันเป็นวันเสาร์ I would prefer to go out somewhere ฉันอยากจะออกไปข้างนอกนะครับนะ ในที่ใดที่หนึ่งนะครับนะ อย่านอนอยู่หน้าทีวีเลยนะครับ คือชวนออกไปข้างนอกด้วยชวนไปด้วยนะครับนะเพราะอยู่บ้านเดียวกัน จบนะครับข้อที่สองไปข้อที่สามครับ enjoy enjoy นะครับ ตามมาด้วย verb ing นะครับ prefer นะครับ enjoy และ prefer ตามมาด้วย verb ทั้งสองอย่างแหมคุณครูก็ตอบผิดทุกทีนะครับนะ ทั้ง enjoy ทั้ง prefer อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ love like had prefer นะครับ ตามมาด้วยทั้งสองอย่าง แต่ว่า enjoy ตามด้วย ing อย่างเดียวแหมเอาใหม่นะครับนะคุณครูก็ลืมเหมือนกัน <laughs> นะครับ ไปนะว่าตรงนี้นะครับ enjoy ตามด้วย ing อย่างเดียวนะครับนะ Dan still enjoy listening to the top forty chart show on the radio. Really prefer ส่วน prefer นี่แน่นอนนะครับนะตามมาด้วยทั้งสองอย่างนักเรียนจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ เป็น I prefer to watch ก็ได้ music video on M T V แปลว่าแดนนั้นยังคงสนุกสนานอยู่กับการฟังเพลง top ติดชาร์ต สี่สิบ อันดับแรกนะครับนะอยู่ทางวิทยุ B ก็เลยบอกว่า really จริงเหรอ ส่วนฉันนั้น I prefer to watch um, to watch music ฉันนั้นชอบในการที่จะดูมิวสิกวิดีโอทาง เอ็ม ที วี มากกว่า prefer แปลชอบมากกว่านะครับ จบนะครับข้อ สาม ไปข้อ สี่ นะครับ love เดี๋ยวคุณครูดูไว้ดีอีกทีนะครับ เดี๋ยวผิดนะครับนะ love กับ would like นะครับ would like ตามมาด้วย to อย่างเดียวนะครับ ส่วน love ตามได้ทั้งสองอย่างนะครับ ตามได้ทั้ง to และก็ verb ing ถูกต้องนะครับเพราะเอมม่า love จะรับเป็นรับ answering ก็ได้ จะรับ to answer ก็ได้นะครับ The question when she watch quiz show on T V I would like ตรงนี้ to อย่างเดียวนะ to see her go on one as a contestant for real though มาแปลกันนะครับ แปลว่าเอมม่านั้นชอบที่จะตอบคำถามนะครับ เมื่อหล่อนดูรายการ quiz show ก็คือรายการตอบคำถามปริศนาคำถามต่างๆในทีวี B ก็เลยบอกว่า I would love นะครับ I would love to see her go on แต่ฉันอยากที่จะดูหล่อน go on ก็คือไปออกรายการนะครับเป็น contestant เป็นผู้ประกวดนะครับ for real ประกวด for real ก็คือประกวดสดๆนะครับนะ มากกว่า ข้อที่ห้าครับ wouldn't you just love นะครับ ก็มาจาก would love อีกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น would love ก็ต้องตามด้วย to นะครับนะ ถึงจะเป็นประโยคคำถามนะครับ ก็ถือว่ามาจาก would love นะครับ แต่เป็น wouldn't ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นประโยคปฏิเสธ คุณไม่เพียงแต่ชอบนะครับ to star in a reality T V program คุณไม่เพียงแต่ชอบที่จะแสดงนะครับ star ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าดาวนะครับ ไม่ได้แปลว่าดารา แต่เป็นคำกริยานะครับ แปลว่าแสดง to star แสดง reality นะครับ reality show ก็คือรายการสดนะครับ ทางทีวี ใช่หรือไม่ เป็นประโยคคำถามนะครับ B ก็เลยบอกว่า no no way นะครับ ไม่มีทางฉันไม่ชอบที่จะไปออกรายการสดทางทีวีนะครับ I would like I would like ก็มาจาก would like นะครับนะ would like ก็ต้องตามด้วย to นะครับ I would like to appear on anything like that ฉันไม่ต้องการที่จะไปปรากฏนะครับนะอ่าอย่างไรเลยเหมือนกับรายการนั้นนะครับ เหมือนอย่างที่คุณพูดนะครับนะไม่ชอบในการทำเช่นนั้นเลย ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ would you like ก็มาจาก would like อีกเช่นเคยนะครับ ต้องตามด้วย to นะครับ Would you like to see a film tonight คืนนี้คุณต้องการที่จะไปดูภาพยนตร์หรือเปล่า B ก็เลยบอกว่า not really ไม่หรอกไม่ไป I would prefer นะครับ ก็ would prefer ก็ตามมาด้วย to นะครับนะ I would prefer to go dancing ฉันอยากจะไปเต้นรำมากกว่า ดังนั้นกลับขึ้นไปทวนข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ นักเรียน love like had prefer สี่ตัวนี้นะครับ ตามมาด้วยทั้ง ing และคำกริยาที่มี to นะครับได้ แต่ enjoy don't mind นะครับนะตามด้วย ing เท่านั้น แล้วก็ would love would like would prefer ตามมาด้วย to เท่านั้น ห้ามตามด้วยกริยา ing จบนะครับ นักเรียนจำตรงนี้ให้ได้แล้วก็ทำได้หมดเลยนะครับนะ ถึงแม้จะแปลไม่ออกก็ทำได้นะครับ ถ้าจำหลักไวยากรณ์ตรงนี้ให้ได้ จบครับผม Everyday English expressing specific preference expressing แปลว่าการแสดงนะครับ specific แปลว่าระบุเฉพาะเจาะจงลงไป preference แปลว่าสิ่งที่ชอบที่โปรดปราน ก็เลยแปลว่าการแสดงความชอบเฉพาะนะครับคำสั่งว่า use the language ให้ใช้ภาษา in the box ในตารางนะครับ and the prompt prompt แปลว่าตัวอย่างนะครับนะ ตัวอย่างหรือแบบนะครับ ต้นแบบ to ask and answer เพื่อถามแล้วก็ตอบ about เกี่ยวกับ preference สิ่งที่ชอบนะครับ as in example ตามตัวอย่าง ตามตัวอย่างนี้นะครับนะ ตัวอย่างสีฟ้านะครับ A กับ B คุยกัน A ถามว่า do you want to watch the news คุณต้องการที่จะดูข่าวใช่หรือไม่ B บอกว่า I would prefer to watch a film ฉันชอบที่จะไปดูภาพยนตร์มากกว่า อันนี้คือตัวอย่าง ดังนั้นนะครับให้เราทำประโยคที่สองนะครับ go to the cinema นะครับ ไปดูหนัง watch a D V D ดู ดู D V D eat out นะครับ eat out แปลว่าออกไปรับประทานอาหารข้างนอกนะครับ get a take away นะครับ get a take away แปลว่าซื้อกลับบ้านนะครับนะ ซื้อกลับบ้าน Watch a documentary นะครับ แปลว่าดูสารคดี ส่วน watch sport นะครับ ดูกีฬา โอเคนะครับ ลองมาดูบทสนทนากันนะครับนะ บทสนทนานะครับ A would you like to go to the cinema นะครับ B ก็บอกว่า I would prefer นะครับ เห็นไหมครับ would prefer ตามมาด้วย to นะครับข้อที่สองนะครับ Would you like to eat out tonight คืนนี้คุณออกอยากจะออกไปรับประทานอาหารข้างนอกใช่หรือไม่ B บอกว่า I would rather get a take away ให้นักเรียนดูให้ดีนะครับนะ would prefer นะครับ would prefer like prefer แล้วก็ would love นะครับนะสามอย่างนั้นตามด้วย to แต่ถ้า would rather นะครับ ซึ่งคุณครูใส่ตัวสีแดงๆเลยนะครับ would rather นั้นไม่มี to นะครับ would rather ตามด้วยคำกริยาเลยนะครับนะครับ get เป็นคำกริยาจำไว้เลยนะครับนะ would rather ตัวเดียวที่ไม่ต้องตามด้วย to นะครับ I would rather get takes away ฉันอยากจะซื้อกลับบ้านมากกว่านะครับ ไม่ออกไปรับประทานอาหารข้างนอกข้อที่สาม Do you want to watch a documentary คุณต้องการที่จะดูสารคดีใช่หรือไม่ B ก็เลยตอบว่า I would prefer to watch sport ฉันชอบดูสปอร์ตมากกว่า ชอบดูกีฬามากกว่า จบนะครับผม และแล้วก็จบหน้าที่ สิบเอ็ด นะครับ ไปต่อหน้าที่ สิบสอง เลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright. Okay, okay,